ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันศุกร์วันที่ 10 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ป่าวประกาศความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซู และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ 10 ข้อที่ 9 คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด พี่น้องคะ การป่าวประกาศถึงความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซู คือสิ่งที่นำคุณไปสู่ความรอด มีคนเชื่อที่ในใจว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์และพระเจ้าทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย แต่พวกเขาไม่เคยป่าวประกาศความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์เหนือชีวิตของพวกเขาอย่างจริงจัง ดังนั้นความรอดที่พระเยซูนำมาจึงไม่ได้เปิดใช้งานในชีวิตของพวกเขา พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในพระคัมภีร์ว่า แต่ความชอบธรรมว่าอย่างไรก็ว่า ถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่าน อยู่ในปากของท่าน และอยู่ในใจของท่าน คือคำซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อที่เราทั้งหลายประกาศอยู่นั้น คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่ 10 ข้อที่ 8 ถึง 10 คุณเชื่อในใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และกล่าวสารภาพถึงความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์เหนือชีวิตของคุณ นั่นคือสิ่งที่จะผลักดันคุณไปสู่ความรอด ความเชื่อเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ อันที่จริง อัครทูตยากอบได้กล่าวถึงความสำคัญของความเชื่อที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแสดงออกผ่านทางการกระทำ โดยกล่าวว่า ท่านเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียว นั่นก็ดี แม้พวกผีก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น ยากอบบทที่2ข้อที่19 ดังนั้นคุณต้องเปิดใช้งานสิ่งที่คุณเชื่อ การกล่าวยอมรับความเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าของพระเยซู คือสิ่งที่ทำให้ความรอดเป็นจริง สิ่งนี้อธิบายว่าทำไมบางคนจึงไม่ได้บังเกิดใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะเชื่อในพระเยซู ถ้าปราศจากการกล่าวยอมรับนั้น พวกเขาอาจตกนรกได้ ดังนั้นในงานประกาศข่าวประเสริฐและการประกาศของคุณ จงเน้นย้ำถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสุดท้ายนี้ การป่าวประกาศความเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าของพระเยซู คือสิ่งที่ทำลายอิทธิพลของซาตานเหนือชีวิตของผู้คน และนำพวกเขาออกจากความมืดเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับฤทธิอำนาจ แห่งพระคำของพระองค์ และการเปิดเผยสำแดงถึงความรอด โดยผ่านทางความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซูคริสต์ พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือชีวิตของข้าพระองค์ และข้าพระองค์อยู่ในอาณาจักรแห่งพระสิริของพระองค์ ที่ซึ่งข้าพระองค์ครอบครองด้วยความชอบธรรม และชัยชนะตลอดไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า การเป่าประกาศถึงความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซู คือสิ่งที่นำคุณไปสู่ความรอดค่ะ ดังนั้นคุณต้องเปิดใช้งานสิ่งที่คุณเชื่อ จงเน้นย้ำเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสุดท้ายนี้ เพราะการป่าวประกาศความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซู คือสิ่งที่ทำลายอิทธิพลของซาตาน เหนือชีวิตของผู้คนค่ะ และนำพวกเขาออกจากความมืด เข้าสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระเจ้านั่นเองค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์